พรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วนะคะทุกคน คำนางก็เตรียมของไปใส่บาตรและก็ไปถวายพระค่ะ ซึ่งก็จะมีของใส่บาตร มีน้ำ มีขนม มีแมสด้วยนะคะ ผ้าปิดจมูก และมีเทียน ที่สำคัญคือมีหลอดไฟ หลอดไฟยุคนี้นะคะ หลอดไฟยุคนี้ไม่ต้องมีสายไฟค่ะ เพียงชาร์จแบตเตอรี่นะคะ สามารถถือไปไหนก็ได้นะคะ เวลาไฟดับนี้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วย พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้วันพระใหญ่ วันเข้าพรรษาด้วยจ้า พรุ่งนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ 24 วันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม อย่าลืมไปทำบุญกันนะคะทุกคน ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ